สวัสดีครับพี่ต้อนรับ
นี่กล่องอยู่ไหน
เนี่ยแล้วเถียงกันหมดเลยตอนนี้อ่ะล่ม
เออ ฮะ 5 4 3
5 4 3 2 สวัสดีครับ
โอ๊ย พ่อมึงเกี่ยวผมอ่ะ
5 4 3 สวัสดีครับพี่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง
5 4 3 สวัสดีครับ
Parkmalody
ที่หลังถ้าเราอยู่หลายคนเราก็อย่างนี้ดิ
เวฟนะเอาใหม่เนี่ยสวัสดีครับพี่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody
ไม่พอเพียงเลยอ่ะ
เอาไว้อะไรกันเลยเหรอ
ใช่เอาใหม่ดิ
เวฟไปกลับนะ1 2 3
เนี่ยกูว่ารู้แล้วบักที่ใคร แม่เป็นคนที่ช้าทุกอย่างเลยนะเว้ยว่า
Windows 98
แบบ
โอ๊ยทำไมเนี่ยโอ๊ยทำไมเนี่ยโอ๊ยทำไมเนี่ยจะมาทำไมเนี่ยบอกให้เรียกให้พ่อแม่มาเนี่ย
วันนี้คือด้วยความที่ว่าหลังๆเนี่ยเรามาสังเกตว่าแบบว่าทำไมพ่อถึงไม่ค่อยแบบว่าเชื่อฟังในสิ่งที่แม่พูด มันเป็น
หลังๆเนี่ยตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านเนี่ยแล้วเขาก็อ้างว่าเป็นที่บ้านเลขที่แล้วก็เป็นที่เบอร์โทร
topic ใช่แล้วแม่ว่า เป็นที่บ้านเลขที่มันไม่ดีพ่อมึงอะเวลาพูดอะไรไม่ค่อยฟัง
เถียง
จะพูดอย่างเงี้ยพ่อมึงชอบเถียงอะไรเงี้ย
มาอยู่ในเถียง
แล้วแรกก็เริ่มมานั่งวิเคราะห์กับปากว่ากูไม่น่าใช่บ้านเลขที่ กูว่าน่าจะเป็นที่แม่กูไม่น่าใช่บ้านเลขที่ฮะ
เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะแม่จะไม่นั่งเลยนะ
ดี
อะไรนะ
มึงต้องถล่มกูแน่ๆเลย
ไม่ถล่มเรา
มึงไม่เดียว
ไม่ได้
จะมีเหตุและมีผล
แม่
เราจะมีเหตุผล
ใช่ถ้าคืน
เราจะมีไม่ใช่เราจะมีเหตุผล
ไม่ใช่ นี่เราโดนไปเลย
แม่ เลยแม่พากันถล่มแม่นะเดี๋ยวได้ใจ
ไม่ใช่ถล่มเราจะใช้ด้วยเหตุผล
เราจะมีเหตุและมีผล
จะได้ใจ
ฮะ
ก็ดีให้ได้ใจบ้าง
เสียการปกครองคุมมาตั้ง 30 ปีมึงจะมาเสียปี 32ไม่ได้นะ
ก็ให้ได้เกียรติได้ใจบ้าง
ไม่ต่อให้ไม่คุยเธอนี้ตอนนี้เธอก็เสียการปกครองไปแล้วเพราะเขาไม่เชื่อฟังเธอแล้วตอนนี้
ไม่ใช่ ใช่เขาไม่เชื่อฟังแล้ว
ทำไมถึงไม่เชื่อ
เชื่อมานานแล้ว
เย้ เราไปหนึ่งดอกเราไปดอก
พ่อผม
หมายความว่าจะไม่ใช่ต่อไปเหรอ
เฉยๆบ้าง
นี่
เย้
เดี๋ยวก่อน
กูว่าตีกันออกเสีย
ไม่เดี๋ยวก่อนที่จะห้ามอ่ะอย่าหลบตาเลย เฉยแล้วหลบหนีทำไมผมเฉยๆกับคุณแล้วคุณคนนี้อย่างเงี้ยเอาดิ
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
เฉยแล้ว
เฉยๆตัวสั่นเลย
เฉยแล้วเฉยแล้ว
ไม่ได้ไง
ทำไมอิงแอบ
นี่ต่อยอ่ะ
ทำไมอิงแอบใช้คิดว่าฉันจะเข้าข้างเหรอคือที่พี่ติงแม่เรื่องเดียวคือว่าน้ำเสียงในการคุยกับพ่อ
ใช่
แม่พูดอย่างนี้มานานแล้ว
เรื่องอื่นปกติ เนี่ยเห็นป่ะ
ไม่ก็มันตั้งนานมันทำให้หมักหมมไง
เสียงแม่ไม่มีความหวานเดี๋ยว
ไม่ใช่แต่
แม่พูดดีๆอ่ะ
มันแวดไงมันแบบแวดออกมาอย่างเงี้ย
มันแวด คือเราจะสังเกตทุกครั้งเวลาว่าแม่โทรหาพ่อหรือแม่คุยกับพ่ออะสมมติว่านี่กางเกงอยู่ไหนมันจะอยู่ตรงไหนยังไง คือแบบมันจะไม่มีแบบว่ามันจะไม่มีอ่อนหวานตั้ง
แม่ ใช่ไหมใช่ไหม
นะ
แต่ครั้งแรกอะ ไม่ทุกคนแล้วพี่ทำการสังเกตว่าทุกครั้งอะสมมติคุยกับลูกเงี้ยเป๊กกินอะไรลูกเงี้ยแม่โทรถามพ่อด้วยพ่อจะกินอะไรอ่ะได้แม่โทรถามพ่อจะกินอะไรฮะจะกินอะไร
ไม่ชินนะ
ไออย่างสมมติพี่เป๊กเราถามว่าแม่กางเกงอยู่ไหนอ่ะก็อยู่นั้นไง
แกกินอะไร อ่ะเงี้ย หาได้ดีลูกอยู่นั่นน่ะอาจจะอย่างน้อยอาจจะไม่ได้เสียงอ่อนหวานมากอ่ะ
เออ
หาดีลูกนั่นนี่นี่กางเกงพี่อยู่ไหนหาอะไรเป็นมากนะฮะ
แม่แบบไม่ได้ไงแม่
เนี่ย หาอะไรเคยเจอบ้างฮะ
งั้นวันนี้
ฉันจะฝึกไม่อบรมใช้แต่ว่าอยากรู้ว่าถ้าแบบเป็นน้ำเสียงที่อ่อนหวานอ่ะคุณยกตัวอย่างก่อนไม่พูดเองนี่อย่าดัดนะอย่าดัดจริตนะ
แม่ไม่เคยพูดเสียงหวานแล้วแม่เคยทำแล้วครั้งหนึ่งแล้วเขาพูดผิดปกติแม่ก็เลยไม่ทำอีกเลย
อย่า ผิดปกติยังไง
อย่างวันนั้นอ่ะเป็นหลายปีมาแล้วนะย้อนกลับไปนะ10 ปีเลยนะ
โหจำนานมาก
เขาทำอะไรให้แม่ไม่จำหมด
เฮ้ย
เพราะว่านั่งรถขับรถไปเนี่ย พี่วันนี้กินอะไรดีไข่เจียว
ไม่เชื่อไม่หวานเลย
ฟังก่อนนี่เป็นเหตุเริ่มต้น
นี่ได้
พี่วันนี้กินอะไรกันดีนะ
อ้าวความหวานเพิ่มเลยเมื่อกี้
ไม่เหมือน
เราแรกหวานมาก
พี่วันนี้กินอะไรดี
ฉันถึงรู้สึกว่ามันหวานเกิน
เดี๋ยวฟังก่อน
เมื่อกี้อ่อนหวานมากเลยนะ
แม่จะพูดว่าทำไมมันเหตุการณ์มันถึงเป็นแบบนี้
อ่ะไม่แบบเราขัดเราสามเราเริ่มไม่หวานแล้วเริ่มกลับมา
มึงว่ารอบแรกเริ่มแก
เริ่มใกล้กับความดีแล้ว
ดีนะ
พี่วันนี้กินอะไรดี
หวานเกิน
อ่ะเราเริ่มมาเดี๋ยวเริ่ม
เหนื่อย เริ่มต้นไปแล้วขับรถ
รถ
พี่วันนี้กินอะไร
เขาว่าไงแม่
กินไข่เจียวไหมวันนี้อยากกินไข่เจียวเนาะเราพูดแบบเสียงเบาๆอ่อนๆเงี้ยวันนี้เป็นอะไรอ่ะ
แค่นี้
วันนี้เป็นอะไรทำไมพูดแบบนี้วะอ้าวไม่รู้ตรงไหนไม่เคยพูดแบบนี้เลย
อ่ะก็ใช่ไงมันก็ไม่เห็นแย่ไง
เขาก็ดีใจ
ก็เขาก็แปลก
อารมณ์ดีอ่ะ
ไม่ก็เขาแปลกใจว่าอันเนี้ยเป็นอีกเหตุผลที่ว่าเธอแวดอ่อน พอเธอหวานเขาเลยแปลกใจ
เขามาดักแม่น่ะ
เขาแค่แปลกใจว่าทำไมเธอถึงไม่แวดเขาไงเข้าใจไหม
เหมือนแบบแม่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยฉันแท้ไม่ได้ต้องการอะไรวันนี้กินอะไรดี
เขาถามหรือว่าไม่ต้องการอะไรเขาถามแค่ว่าวันนี้ทำไมแปลกจัง
วันนี้เป็นอะไร
ก็แบบมันดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ฉันตลอดเวลาฉันแวะมาเหรอ
ใช่
เป็นตัวของตัวเองเว้ย
สมมติยกตัวอย่างว่าวันนี้จะโทรหาพ่อว่าให้ไปกินข้าว
อะไรแล้ว
อะไรสมมติเราจะเรียกพ่อกินข้าว
ฮัลโหลตะบนกินข้าวยัง
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยไม่มีความอ่อนหวาน เราบอกว่าเราเปลี่ยนไหมพี่วันนี้กินข้าวกับอะไร
ลองดู
แล้วแต่แล้วดูพ่อแล้วดูพ่อแล้วดู react พ่อพ่ออะไรเราบอกว่า
กูพูดมาตั้ง
31เริ่มใหม่เนี่ยแล้วแบบเฮ้ยเผื่อเขาจะหวานหวานแม่จริงๆ
ใช่
ลองเราว่าพี่บูวันนี้กินข้าวกับอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่า
อารมณ์ดีถึงได้พี่
ไม่ แต่บูวันนี้กินข้าวกับอะไรอ่ะเอาแค่นี้พอไม่ต้องหวานมากแล้วอยากรู้ว่าน้ำเสียงเป็นยังไงเนี่ยแล้วแล้ว แล้วตาบูวันนี้กินข้าวกับเขาเอาเสียงปกติ
จะเอาเสียงปกติเสียงแวะ
ฉันจะเอาเสียงปกติแล้ว
แหวนมันไม่ได้หรอก
มึงน่ะไปเสียบเขา
คนเราอ่ะไม่ได้อ่ะเราเร็วๆ
พี่วันนี้กินข้าวอะไร
ไม่หวาน
ก็นี่แม่
มันห้วน
ก็นี่แม่
ถ้าพ่อถามว่านี่กางเกงอยู่ไหนตอบว่า
น่ะมีกางเกงอยู่ไหน
มี กางเกงอยู่ไหนตอบว่า
เอาถามดิถามดิ
กางเกงอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ
ไม่อยู่ในตู้ไง
เห็นไหม
ทำไปแล้ว
พูดดีๆพูดดีๆ
ไม่แล้วไม่ใช่อย่างนี้ด้วย
ฮะ
ทำไมต้องให้ถามต้องบอกตลอดเลย
เออใช่
เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ก็ใช่ไง
พี่นี่วางไว้บนตู้อ่ะพี่นี่วางไว้ในตู้
ปี๊ด
อ่ะลองพูดว่าพี่นี่วางไว้ในตู้
ก็แม่จัดไปหมดแล้ว
อ่ะพี่นี่วางหมดลองดู
ทำไมจะต้องทำก็ในเมื่อแม่จัดไปแล้วนี่กางเกงยีนนี่กางเกงทำงาน
ลอง พอยของวันนี้คือเธอพูดห้วนห้วน
ใช่
เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่แบบฟังแล้วมันแบบว่าไม่บวก น่ะเห็นไหมดาวเลยเห็นด้วย ดาวเลยเห็นด้วยแล้ว
ถอนหายใจ
เราเรื่องเห็นด้วย
เออดาวเลยเห็นด้วยแล้ว
ไปตีเนี่ยยังไม่จบไปตีเขาทำไม
เออ
มองหน้าอย่างนี้
เขาถอนหายใจแล้วมันแปลกตรงไหน
เห็นไหม
อ่ะเร็วบอกว่า
เนี่ยมึงมาขับโคเคนเลย
พี่กางเกงอยู่ในตู้ลองดิอยากรู้เร็วเร็วพี่กางเกงในตู้
พี่กางเกงอยู่ในตู้
เออเห็นไหมเนี่ย
ดีไหมดีไหม
ที่ดี
เออ
ที่ดี
เออ
ที่ดี
เออเห็นไหม
เห็นไหมแม่
ฟังแล้วดี
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหม
เออ เออ เออ
เนี่ยคุณเป็นไรคุณเป็นไร
เนี่ยเห็นไหมแม่จริงๆ
นะ แสดงว่าตลอดเวลาคิดได้ไหม
เมื่อกี้คุณเป็นแบบนี่แหละคะ
เอ
อย่างงี้มันอย่างงี้
อคนเราอ่ะถ้าแบบพูดดีๆด้วยมันโอเค
เออก็พูดดีๆ
เป็นก็ไม่เคยเห็นพ่อพูดหรอว่านี่ เกมพี่อยู่ไหน
เออ
ถ้าสมมติพ่อถามแม่อย่างเงี้ยทำไง้
โอ
ฮะ
ถึงว่า2-3 วันนี้รู้สึก พูดดีที่แท้โดนลูกอบรม
เออ
เฮ้ยแต่ไอ้นี่
นี่
เออ
ก็แปลว่าอย่างไรแม่ก็พอใจ
อ่ะแสดงว่าแม่ทำตาม
เอ
เราอบรม
ก็มานั่งนอนไป
อ เธอตกใจเลย
มาไม้ไหน
แหม
มาไม้ไหนวะจะขอตังค์กูก่อน
ขอไหม
นี่เอาแม่ไม่จะมัวเสียทุกเรื่องไม่ได้เนี่ยดูดิเนี่ยดูดิ
แม่ ว่าแม่ขอตังค์อ่ะ
อ้าวเขาพูดเล่นเขาหยอก
ฉันพูด
ว่าแม่ดิ
มันแปลกๆไง
เขาพูดเล่นเขาแปลกใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เอ้า
ตั้งใจไว้
โว้ยตังนานเนาะตังนาน
ให้แต่ว่า
ได้ก้อนใหญ่เลย
โธ่ขนาดยังไม่ให้
อะไร
ยังมีตังค์
นี่
เหรอ
ใช่พ่อไปพูดให้แม่ไอ้ป้าพูดให้แม่แต่เรื่องเนี้ยไม่ได้บอกพ่อว่าแม่บอกว่าถ้าพ่อจะให้พ่อต้องยื่นให้แม่แม่ไม่ชอบไปล้วงเอง
เป็นคนที่ไม่เคยล้วงกระเป๋าเขา
นั่นแหละอันนี้ก็ต้อง
30 ปีต้องเข้าใจ
กองกลางเลยนะกองกลาง
เออ
ไม่รู้
ยื่นให้เลยยื่นให้เลย
ต้องรู้นิสัยอย่าว่าใจขอมากไม่ได้
ไม่งั้นก็มองเป็นตัวกลาง งั้นก็สลับกัน
แต่ว่าอันนี้แสดงว่าเป็นผลเพราะว่าทำแบบว่าแม่ไม่ทำหรอกแต่ไปแอบพูดดีใช่ไหม
มันก็ดีแล้วเห็นนะ
ก็ไม่ได้ว่าพูดดีแต่ว่าลดเสียงลง
เห็นไหมก็เนี่ยพ่อก็ happy
แสดงว่าพ่อจัดสังเกตได้ว่าแม่ดีขึ้นเห็นไหม
พ่อก็จะสังเกตได้พ่อก็รู้
ก็เขาอาบน้ำขึ้นบ้านก็เลยเนี่ยพี่
ไม่มันเป็นผลพวงอ่ะผลพวง
เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรล่ะใช่ไหม
เพราะเขาทำตัวดีเอาแล้วแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เพราะทำตัวดี เขาว่า วันนั้นเขาอาบน้ำขึ้นบ้านเลยแม่บอกว่าพี่รู้ไหมเนี่ยเวลาพี่อาบน้ำอ่ะนี่ชอบชอบ แต่เวลาพี่ไม่อาบน้ำอ่ะนี่พูดดีที่ไปวันนั้นไปคุยกับเขา
เนี่ยพูดดีอย่างเงี้ย เออน่ารักอ่ะ
เพราะว่าอยากว่า
เห็นไหมคุยดีก็คุยดีกันได้แม่จริง
พี่รู้ไหมนีเนี่ยชอบพี่เวลาพี่อาบน้ำแล้วเนี่ยนีชอบอาบน้ำเสร็จก็มาขึ้น
ก็มาขึ้นนีซะก็มาขึ้นนีซะก็มาขึ้นนีซะ ชอบ
ก็มาคุยกันบางทีเรามีเรื่องเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้คุยบ้างไม่ใช่วันๆอาบน้ำไม่อาบไปนอนไปนั่งอยู่ตรงนั้นเล่นแต่เกมแล้วไม่ขึ้นบ้าน
ไปอยู่ข้างล่างอะเกมมันมี5ตัวตายใช่ไหมก็เล่น5ตัวบางทีมันผ่านเยอะก็นานหน่อย
มันไม่ตายกูตายก่อน
แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนั้นทำไมพ่อแม่อาบน้ำแล้วขึ้นเรื่องหมด
บางทีแม่เขาก็ดูคลิปคนอื่นเสียงมันก็ตีกัน
แม่ไม่เคยค่อยเปิดคลิปเขาเอาเปิดแม่เล่นเงียบ
มีหูฟังทำหูฟัง
เอาว่านั่นแหละที่จะบอกคือว่าคลิปเนี้ยเป็นแค่อยากว่าบอกว่าแม่ถ้าพูดดีๆอ่ะพ่อโอเค
ไม่อันนี้จุดประสงค์ปักไม่ได้มองว่าเรื่องคลิปนะก็อยากมองความเห็นของคนอื่นมากกว่าว่ามุมมองผู้ชายก็อยากมีแฟนแบบถ้าเกิดแฟนแวดอย่างเงี้ยเราดีไหมหรือว่าผู้หญิง
คือแม่ไม่ได้บอกว่าด่า
ไม่ได้ด่า
ตลอดแต่แม่เป็นคนที่พูดห้วนเสียงแข็ง
เสียงแข็ง
แบบฟังแล้วมันแบบว่า
ทีนี้
uncomfortable
แม่จะได้ลองอ่านคอมเมนต์จากคนส่วนมากแล้ว
เป้ถามพ่อแค่ว่าถ้าแม่บอกว่าพูดให้มันนิ่มขึ้นดีขึ้นพ่อรู้สึกดีขึ้นไหม
ดี
เห็นไหมแค่นั้นแหละแม่มันจะมาเรียกว่าบอกชอบแบบไหนมันไม่ได้หรอกแม่ยังไงท้ายสุดแล้ว
แล้วไม่ใช่ความผิดพ่อแล้วไม่ใช่ความผิดแม่
ท้ายสุดแล้วยังไงแม่ก็เป็นเมียเขายังไงเขาโอเค
อันนี้ทุกคนบอกก่อนไม่ใช่ความผิดแม่ไม่ใช่ความผิดพ่อนะอันนี้คือถ้าหนูอยากมีแฟนถ้าแฟนหนูพูดดีๆหนูคงดีใจอะไรเงี้ยจะเป็นเวนั้นแบบว่าลองแบบเกี่ยวกับตัวเองว่าแบบต้องการแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็อยากอ่านเหมือนกัน ทุกคนวันนี้หากชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์เยอะๆหน่อยนะครับจะได้ไปถึงแบบว่าคนอื่นที่ยังไม่เคยรู้จักเราง่ายเขารู้จักเราด้วยนะครับวันนี้ฝากกดไลค์ช่อง pexguylife นะครับแล้วก็ช่อง Parkmalody เพราะว่าตอนท้ายคลิปมันจะมีขึ้นไว้นะวันนี้ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อกับพี่เป๊กด้วยนะครับที่มาออกคลิปเราวันนี้บ๊ายบายวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody ช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 